มานี่ดิ มารีวิว Ikkyu สิ อันนี้อายุ 9 เดือนนะคะ Ikkyu 8 เดือนก็น่าจะเข้าเดือนที่ 9 แล้วนะคะ ถ้าหมาไซบีเรียนฮัสกี้นะคะ ตอนประมาณ 4-5 เดือนเขาจะเหมือนใส่แว่นตา เขาจะมี เป็นสีดำตรงนี้นะคะ รอบๆดวงตา พอ อายุ ผ่านไปสักเดือน 2 เดือน ไอ้รอยที่เป็นวงกลม เหมือนแว่นนี้ก็จะหายไปก็จะเหลือประมาณเท่านี้นะคะ แล้วขนใหม่ก็จะ งอกออกมาก็จะเป็นมาร์กหน้า อันนี้มาร์กหน้าของ Ikkyu เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสีดำนี้ก็จะหายไปประมาณอีก 2-3 เดือน ขนใหม่เขาก็จะงอกออกมา ที่เรียกว่าผลัดขนก็คือขนชั้นแรกเขาก็จะ หลุดออกนะคะ แล้วก็จะขนก็จะงอก แล้วก็จะยาวขึ้น อันนี้ยังเป็นหมาเบบีอยู่นะคะ สังเกตได้จากฟันนะคะ ฟัน Ikkyu ยังขาว แต่ถ้าเป็นฟันของ แบรี่คุกกี้นะคะ ฟันเขาก็จะเหลืองๆตามอายุการใช้งานก็คือมีคราบ ของเศษอาหารของอาหารต่างๆนะคะ อันนี้ยังเป็นหมาเด็กอยู่ก็ อยู่เฉยๆสิครับ Ikkyu ครับ ฟันยังสวยอยู่ เหงือกก็สีสวย นั่งสิ นั่งลง ตาก็เป็นสีน้ำตาลเข้มหรือสีอัลมอนด์นะคะ หูตั้ง ลักษณะก็ถือว่าดี Ikkyu นี่มีใบเพชรด้วยนะคะ ก็ใบเพชรก็คือ ใบที่จะบอกสายพันธุ์ บอกว่าพ่อกับแม่เป็นใครนะคะ เป็น ชื่ออะไรเวลาที่ไปผสมกับตัวอื่นจะได้ไม่ผสมพันธุ์กันแบบ พี่น้องกันอะไรเงี้ย จะทำให้ สายพันธุ์เขาอาจจะ เจอแบบเป็นดาวเป็นอะไรเงี้ยไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ ชอบที่สุดของ Ikkyu ก็คือเท้า ดูเท้า Ikkyu น่ารักมาก ภาษาอีสานเท้าจุ้มบุ้ม <laughs> เป็นแบบ เท้าใหญ่นะคะ เท้ากลมๆ เท้าเด็ก ตัวใหญ่ตัวสูงแต่ว่าไม่หนักนะคะ น่าจะประมาณ ยังไม่ 20 กิโล เพราะวันก่อนยังสามารถอุ้มได้ เดี๋ยวจะลองอุ้มให้ดูนะคะ ที่อุ้มนะคะ ช้อนก้นขึ้น หนึ่ง สอง ฮึบ <laughs> อุ้มได้อยู่ หมาเด็กน้อย นี่อุ้มแบบนี้แหละวันก่อน แบรี่เห่ามากแบบว่า หวง หวงแม่อุ้มเด็ก เด็ก Ikkyu Ikkyu ซัง Ikkyu ซัง Ikkyu ซัง ถือได้ไหม ไป ออกเดิน พอแล้ว มานี่ ต้องเลย ทำไมเนี่ย